สวัสดีครับทุกคน นี่คือศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีก 2021 ในนัดที่ 2 ของฤดูกาล นี่คือแมตช์ระหว่างลิเวอร์พูลที่เปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของเบิร์นลีย์ซึ่งนัดนี้ถ้าลิเวอร์พูลชนะ พวกเขาจะมี 6 คะแนนและแซงขึ้นเป็นจ่าฝูงในทันที โดยเริ่มเกมมาในนาทีที่ 18 จังหวะนี้เป็นนาบีเกอิต้าที่พาบอลขึ้นมาทางกาบซ้าย และยึกยักหลอกหนึ่งจังหวะก่อนที่จะตอกส้นไปให้ติมิคาร์ที่จับบอลอย่างนุ่มนวลราวกับกำลังจับลูกนอน และบรรจงเปิดด้วยซ้ายบอลโค้งเข้าหัวดิโอโก้โชต้าที่โฉบมาสะบัดโหม่งบอลพุ่งเข้าประตูไปอย่างสวยงาม ส่งผลให้ลิเวอร์พูลออกนำเบิร์นลีย์1-0 ซึ่งประตูนี้นับได้ว่าเป็นประตูที่ 2 ของดิโอโก้โชต้าในฤดูกาลนี้แล้ว และนับได้ว่าเป็นการยิงประตู 2 นัดติดต่อกันอีกด้วย จังหวะต่อมาเป็นเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนที่จ่ายบอลเข้ากลางไปให้เกอิต้าที่ทำชิ่งไวปานสายฟ้าแลบไปให้กับซาร่าแต่กองหลังของเบิร์นลีย์นั้นยังวิ่งมาสกัดได้ทัน แต่จากการสกัดบอลที่มันไม่ขาดซึ่งบอลมาเข้าทางอาร์โนอีกครั้ง ก่อนที่เขาจะเปิดลูกช้อนแกงไปให้กับมาเน่ที่วิ่งไปกระโดดทะยานวอลเล่บอลลอยข้ามคานไปอย่างน่าเสียดาย จังหวะต่อมาเป็นเบิร์นลีย์ที่ได้ลุ้นมั่งลูกนี้เป็นการเปิดบอมเข้ามาแต่มันกลายเป็นลูกฟาวล์ซะก่อนเพราะถ้าดูจากภาพช้าจังหวะนี้ผู้เล่นของเบิร์นลีย์วิ่งตั้งศอกไปชนอลิสซงเบเกอร์ซึ่งดีที่มันไม่โดนเพราะถ้าโดนขึ้นมาลูกนี้แอนตาซินจ่าย500แน่ ต่อมาในจังหวะนี้จากการจ่ายบอลพลาดของผู้เล่นเบิร์นลีย์ที่มาเข้าทางโมฮัมเหม็ดซาร่าก่อนที่ซาร่าจะจ่ายบอลเร็วต่อไปให้มาเน่ซึ่งมาเน่นั้นไหลบอลไปให้กับเฮนเดอร์สันที่เบิ้ลยาวขึ้นไปข้างหน้าซึ่งเป็นฮาวิเอลเลียที่วิ่งขึ้นไปรับบอลก่อนที่เขาจะเปิดบอลเข้าเขตโทษมาให้ซาร่าพักอกจังหวะนี้บอลมันคุกคิกคุกคิกคุกคิกก่อนที่ซาร่าจะซัดด้วยซ้ายแต่แนวรับของเบิร์นลี่ล้มตัวสกัดเอาไว้ได้ทัน จนกระทั่งในนาทีที่ 69 เวอร์จิลฟานไดวางบอลยาวแบบโคตรแม่นไปให้เจ้าหนูฮาวิเอลเลียตวัย 18 ปีที่วันนี้โดดเด่นซะเหลือเกิน ก่อนที่ฮาวิเอลเลียตจะจ่ายบอลไปให้อาร์โนที่ชิงจังหวะเดียวหลุดไปให้ซาดิโอมาเน่วอลเล่ด้วยซ้ายเข้าไป ส่งผลให้ลิเวอร์พูลออกนำ2-0 ซึ่งจังหวะนี้มันคือการเข้าทำที่โคตรสวยของลิเวอร์พูลและต่อให้เป็นนิกโป๊ปธนวัฒน์ที่เซฟมาทั้งเกมก็เอาไม่อยู่เพราะอเจ้ามาเน่เล่นยิงคมซะเหลือเกิน ซึ่งหลังจากชัยชนะในนัดนี้ของลิเวอร์พูลทำให้จากการลงเล่นทั้ง2นัดในศึกพรีเมียร์ลีก 2021 พวกเขาชนะรวดทั้ง2นัดเก็บไป 6 คะแนนเต็มและแซงขึ้นเป็นจ่าฝูงชั่วคราวแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษและที่สำคัญลิเวอร์พูลยิงไปได้ถึง 5 ประตูและยังไม่เสียประตูให้ใครซึ่งทำให้ปัจจุบันลิเวอร์พูลนั้นสร้างสถิติคลีนชีท2นัดติดต่อกันแล้วส่วนเบิร์นลีย์หลังจากพ่ายแพ้มา2นัดติดต่อกันทำให้ปัจจุบันพวกเขาหล่นไปอยู่ในอันดับที่ 17 ของตารางและมีลูกได้เสียอยู่ที่ -3 ซึ่งโปรแกรมในนัดถัดไปของลิเวอร์พูลพวกเขาจะต้องเปิดบ้านพบกับทีมแกร่งอย่างเชลซีในวันเสาร์ที่ 28 สิงหาคมที่จะถึงนี้ในเวลา 23.30 น.หรือว่า 5 ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทย และสำหรับคลิปมันๆแบบนี้ต้องขอขอบคุณ True Vision สดครบ 380 แมตช์ที่เดียวที่ True Vision